สวัสดีครับ ช่องช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเผือกคือเก่าครับพี่น้อง อ่ะ แสบตามื้อนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง อ่ะ เอฟซีถามมา เฮ็ดคลิปให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น อ้าว เดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งบัดนี้ว่า ไปฮอดใดแล้ว ถึงใดแล้วครับ นี่ ครับ หลังจากแก้ไขพื้นเก่า พื้นที่เฮ็ดใส่ซีรีส์ 700 งวดนั่นแหละ เรานี่มื้อนั้นเพิ่นมายกให้บัดมันหลุด หลุดบัดนี้มันคดบัดเนี่ย เลยพากันแก้อยู่ 3 มื้อเนาะลูกพี่ แก้พื้นอยู่ 3 มื้อเนาะ แก้พื้นอยู่ 3 มื้อ ได้แล้วบัดนี้ก็ได้ขึ้นโครงแล้วพี่น้อง ได้ขึ้นโครงแล้ว นี่ครับ กับชบาแก้วครับ เจ้าภาพก็ไว้วางใจมาจ้างก็สบายใจได้เลยครับ เพราะว่ามื้ออื่นก็น่าจะได้ขึ้นโครงข้างนี้ครับ มื้ออื่นนะ น่าจะได้ขึ้นโครงข้างนี้ เฮ็ดอยู่สามคนครับ บ่ได้เฮ็ดหลายคนเด้ เฮ็ดอยู่สองคนกับโฟร์แมนคนหนึ่งเด้ กับนักเลงเด้ นักเลงท่าน เขาเอิ้นผมว่าผมเป็นนักเลงท่าน เพราะยืนเล็งให้เขาเบิดมื้อ ก็คือเป็นคนบอกเฮ็ดครับ คนบอกเฮ็ดงาน ก็เฮ็ดซอยกัน ก็แก๊กๆ ลูกพี่สองคนตัดเหล็กครับ ตัดเหล็ก นี่ครับ ก็สิเล็งเบิ่งครับพี่น้อง ตรงกันดีบ่ เปี้ยะ บ่มีเอียง บ่มีเอียง แล้วก็บ่มีคด บ่มีงอ เพราะว่าที่ค้ำครับ ค้ำดีๆ แล้วก็เชื่อม เชื่อมก็มีการเทคนิคในการเชื่อมอีกครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งบ่คดบ่งอ บ่เป็นหน่วยกล้วยครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดฟ้าวแล้วบ่เบิ่งเชื่อมแต่พื้น คือเฮ็ดหลายคนบ่ได้ครับ เฮ็ดรถเนี่ย ผมบอกเลยว่าเฮ็ดหลายคนบ่ได้ เฮ็ดหลายคนได้บ่เกินสี่คนครับ ถ้าเกินนี่ก็คือเป็นแนวใหม่ครับ เป็นแนวใหม่ เหล็กบิดเหล็กงอเหล็กหยังไป ก็อีฟ้าวก็อีนั่นกันไปก็บ่ดี ก็ที่ผ่านมาก็เฮ็ดหลายคนก็นั่นล่ะ ตามนั่นล่ะ แก้แล้วแก้อีกครับ ก็คือผม สเต็ปผมนี่ต้องเฮ็ดเทื่อละสามคนบ่เกินสี่คนครับ สี่คนพอดี สี่คนกำลังพอดี คือเข้าคนละสองชุด สองชุดแบบใดติ ชุดหนึ่งก็คือมีคนตัดคนหนึ่งกับคนเชื่อมคนหนึ่ง นั่นก็คือชุดหนึ่ง เนี่ย สเต็ปผมที่เป็นแบบนี้ สไตล์ผมที่เป็นแบบนี้ ก็คือขึ้นโครงเรียบร้อย ขึ้นโครงเรียบร้อย มื้อนี้แลงนี้ที่เฮ็ดข้างนี้ให้แล้วครับนี่ ที่ขึ้นสานโครงข้างนี้ให้แล้ว เปี้ยะ ก็ที่ได้เฮ็ดถาดวางตู้อยู่นี่ครับ ถาดวางตู้ที่อยู่นี่ วงเดือนก็ที่อยู่นี่ครับ อีสเต็ปเดียวกันกับก้านกล้วยครับ ก้านกล้วยอยู่อู่ก็ที่เป็นตัวเดียวกันคือกัน นี่ครับ ที่ประมาณนี้ครับ ผมเฮ็ดแบบนี้ครับ บ่เฮ็ดบ่คือหมู่ดอกครับพี่น้อง นี่ สิได้จั่งซี้ครับ ได้จั่งซี้ เวลาสิได้เรียบสิ เวลายามเฮาเข้าแผ่นเข้าหยังมันจั่งบ่ดุ้งบ่หยัง มันยังเปี้ย เฮ็ดโครงเฮ็ดหยัง ห่อหยังเรียบร้อยดีๆ เฮ็ดตู้หมุนหยังเรียบร้อยก็สิส่งเข้าอู่บัสครับ ส่งเอาเข้าอู่บัสคือเก่า เพราะว่าก็ต้องให้เพิ่นไปเฮ็ดซุ้มล้อ ให้เพิ่นไปเฮ็ดประตุงประตูอิหยังหลายๆ อย่าง หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ให้เพิ่นไปเฮ็ดอยู่พุ้น แล้วก็เฮ็ดสีต่อเลยครับ ปีนี้เบิ่งว่าอีเป็นจั่งใด ลองลุ้นกันต่อไปครับ นี่ ลูกพี่เฮ็ดสองคนอยู่นี่ครับ ครับ อันนั้นใส่ไม้อีกเตะ ฮะ <coughs> ใส่อีกตัวหนึ่งเตะ เอาคือใส่นั่น
วัดกลางไหม
กลางใส่
เอากลางวัดช่อง 60
บ่แม่น กลางแผ่นอยู่นี่ กลางแผ่น
นี่ล่ะ กลางแผ่น แต่
เอาแล้วนี่คือบ่ใส่กลางซั่นน่ะ
ว่าช่อง 60 ให้มันซ้ำกันเลย
บ้าบ่ ก็อันนี้ก็แบ่งครึ่งด้วย มีเฮ็ดแบ่งที่ โอ้ย อีหยังอีกเนี่ย อีหยังอีก กูมาถือกล้องเขาเดียวผิดอีกละ เงือดไหลวะ ย่างหนีบ่ได้อีหลีแล้วเนี่ย ย่างหนีบ่ได้อีหลีแล้วเนี่ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ เอา มึงย่างออกมาดู เอา มึงว่า มึงบอกพี่น้องเบิ่งด้วยนะ มึงว่าไปเฮ็ดเพิ่นเบิ่งจั่งใดน่ะ เอาเนี่ย เอา ช่องบ่เท่ากันเนี่ย เอา เอา กูเข้าใจอยู่ แต่ว่าคำว่าการความแข็งแรงเนี่ย ช่องสองข้างเนี่ยมันต้องเท่ากัน เข้าใจป่ะ โอ้ย ตาย แม่นบ่ แม่นบ่อยู่ เอา แม่นบ่ แม่นบ่ เอา เนี่ย โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนี่ย เอา มั่วอีกแล้ว มั่วอีกแล้ว บัดนี้ อันนี้ก็มาเฉลี่ยกัน 60 60 แม่นบ่ ก็ได้ซั่นว่า ว่า อันนี้เป็นหยังจั่งค่อยเฮ็ดขอนมาทางนี้ ก็คือว่า การวางแผ่นนี่ก็สิวางยาวมาพี้ครับพี่น้อง วางยาวมาพี้ มันก็สิมาต่อแผ่นกันอยู่หม่องวางนี่พอดีจั่งซี้นะ แผ่นเหล็กซิ่งอะ มันมีเทคนิคในการเฮ็ดอยู่เด้อครับ บ่แม่นว่าคิดอยากใส่หม่องใดก็ใส่ มันบ่ได้เด้เหล็กอะ มันต้องมีหม่องใส่ของมันด้วย นี่ครับ ก็เรียนรู้กันต่อไปครับ เรียนรู้กันไป ก๊อปเกรดทิพย์เนี่ยมันมักอยากแก้วิชาเนี่ย <laughs> ถ้าบ่มีก๊อปเกรดทิพย์นี่ก็ตายคือกัน นั่นน่ะ เนี่ย จำไว้ก๊อปเกรดทิพย์เพิ่นถามว่า ส.คุมเซิงไปไส เพิ่นถาม บอกพี่น้องดู
อิสราเอลครับ
ฮะ
ไปอิสราเอล
ไปเฮ็ดหยังอิสราเอล ไปม่วน
ไปม่วน
ไปม่วนวี มึงได้พากูว่าไปม่วนน่ะ
เจ้าได้
นั่น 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 นี่ครับ สิประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็สิก็แก๊กก็แก๊กกันอยู่สามคนส่ำนี่ล่ะ เฮ็ดหลายคนบ่ได้จั่งว่านั่นละ เพราะว่าฟ้าวบ่ได้ครับ เพราะว่าแบบมันอยู่ในหัว แบบมันบ่มีให้เขียนไว้ให้เบิ่ง มันอยู่ในหัวเด้อ แต่บ่เน้นเวทีกว้างเลยครับพี่น้อง นี่สังเกตว่ารถแห่ ช.ช้างมิวสิค สิบ่เน้นเวทีกว้างครับ นี่เวทีจากนี่มาหานี่ จักเมตรลูกพี่อ๋อ เวทีกว้างจักเมตร 3 เมตรกว่าติ บ่ถึง 4 เมตรเด้อครับ เพราะว่ารถยาวอยู่ดอก รถ 12 ล้ออยู่ยาวอยู่ แต่ว่าหากพุ้นน่ะ ตู้ลำโพงก็ไปกินพื้นที่หลายพุ้น ทั้งหลังกับทั้งหน้ากินพื้นที่เท่ากันเลยครับพี่น้อง คือรถ ช.ช้างนี่ สิบ่เน้นอันแดนเซอร์ครับบ่เน้นแดนเซอร์การรู้ๆกันอยู่กะสเต็ป การเล่นมันบ่คือกันครับคือมักบ่คือกันนั้นจังว่านั่นแหละครับ ก็บ่เน้นหางเคียงบ่เน้นแดนเซอร์ ก็บ่แม่นบ่เน้นดอกบ่มีละว่าง่ายๆซะ เอาตั้งแต่นักร้องร้องครับเอาตั้งแต่นักร้องร้องเอาม่วนอย่างเดียวก็คือเอาพื้นที่ไว้ถ้า เฮ็ดระบบเสียงดีกว่าครับให้ระบบเสียงดังเฮียงดังดีดีกว่า ส่วนหางเคียงก็ โดนๆมีเที่ยที่พี่น้อง เพิ่นระบุมาจังซี่ก็จังค่อยเอาไปให้เพิ่นเทื่อละ4คนจังซี่เต้นเทื่อละ2จังซี่ก็ได้อยู่ครับ เวทีส่ำนี้ครับบ่เน้นเวทีใหญ่ให้เข้าใจตามนี้ครับท่านใดที่มาจ้างก็ว่าโอ้ รถแห่ช.ช้างเวทีน้อยแท้ให้เพิ่นเฮ็ดพากันเฮ็ดไปโลดครับเวทีใหญ่ๆ ให้เพิ่นเฮ็ดเบิดสุคันนะให้ผมเวทีน้อยคันเดียวพอ เพราะว่าผมต้องการพื้นที่ที่ไปใส่ตู้ลำโพงผมครับ กับทั้งหน้ากับทั้งหลังครับผมบ่ต้องการที่ว่า เวทีบักใหญ่ใส่ตู้ได้น้อยเดียวโอ้ บ่ไหวดอกบ่เอาแบบนั้น มักบ่คือกันครับ สเต็ปไผสเต็ปมันอย่างที่ว่านะครับ ก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่า อัปเดตครับเพราะว่าพี่น้องก็ถามหา เฮ็ดคอนเทนต์โอ้ย อ่อนสอนที่แท้เฮ็ดผิด ก๊อบเกียรติทิพย์ ฉายาก๊อบเกียรติทิพย์เนี่ยทั้งท่านเพิ่นก็บ่ฮู้จักเด้เนี่ย FC เพิ่นก็บ่รู้จักได้มาจากไสครับก๊อบเกียรติทิพย์เนี่ยครับมาได้แบบใด ฮะ เนี่ยเอาอีกแล้ว ต้องมีฉายาเบิดทุกคนนะครับคันได้มาอยู่เนี่ย นี่ครับ ก๊อบเกียรติทิพย์เนี่ยได้มาจากว่า อัน ส่ำใดส่ำหนึ่งเนี่ยเป็นเรียงมันต่อเป็นเรียงได้เบิดเนี่ยคือก๊อบเกียรติทิพย์เกียรติทิพย์นี่คือ คำว่าเกียรติทิพย์เนี่ยคือ มันเป็น วงคณะ ไอ้ละครในอันวิทยุคณะเกียรติทิพย์ใช่ไหม
สามตัวจ้ะ
นี่ครับเฮ็ดหม่องเวทีครับนี่ฮ้านเวทีที่สูงส่ำนี้ ก็ที่เปิดออกมาเปิดแบบเก่าแบบคันเก่าแหละครับแล้วอันนี้เกิดเปิดขึ้นถึงคือเก่า แต่ว่าอี พิเศษเนี่ยก็คือหม่องตู้ลำโพงนี่แหละครับผมมันมักระบบเสียงครับบ่มีหยังดอก คันยามไปแห่นำกันหลายๆคันเนี่ย มันบ่ได้ยินเสียงของเจ้าของนะเขาก็เบิดเนาะ แม่นบ่ครับ ไม่ต้องใส่ไว้หลายๆนะใส่ไว้หลายๆไว้ก่อนนะ อันเรื่องดังบ่ดังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง <laughs> ขอแต่หลายดอกไว้ก่อนเพราะว่าโอ้ บ่แม่นดอกเดียบ่แม่นหยังดอกไปพ้อแต่งานใหญ่ๆบ่ลูกพี่ พ้อแต่งานใหญ่ๆหลายๆคันโอ้จ้างไปใส่ด้วยกันเว้ย บ่ได้ยินซะแล้วของเจ้าของเบิดน่ะเขางำเบิดอ่ะ บัดนี้ก็จะ อุ้ย อยากอายเขาซั่นวะ แม่นบ่ ก็เลยต้องบ่เน้นเวทีครับ เน้นเครื่องเสียงอย่างเดียวเลยครับ ปีนี้ ช.ช้างมิวสิคเน้นเครื่องเสียงอย่างเดียวครับ ย้านบ่ได้ยินของเจ้าของ บ่แม่นย้านบ่ดังดอก ย้านบ่ได้ยินของเจ้าของ กลางไหม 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 กลางนี่ไหม
เอากลางเตี๋ย เอากลางก็
เดี๋ยวบัดนี้นี่ก็ได้กลางบัดนี้นะ ว่ากลาง ไปแบ่งกลางนี่ครับ ก็มาอัปเดตพี่น้องเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ มื้ออื่นที่ไปฮอดไส เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับ มื้อนี้คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับ กับรถแห่ 12 ล้อจิก้าคือเก่าครับ ทั้งใจครับ จิก้าทั้งใจครับ สวัสดีครับ